มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ปภ.แจงแล้ว กรณีลือพนังกั้นน้ำแตกครับ จากกรณีเกิดเหตุน้ำท่วมผิวจราจร เนื่องจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยันข่าวลือ เขื่อน ฝาย พนังกั้นน้ำ ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา ไม่ได้เกิดจากการแตก ถล่มหรือพังทลายแต่อย่างใดครับ โดยแขวงทางหลวงระยองรายงานว่า สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดระยอง เวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 7 กันยายน 2565 ทางหลวงหมายเลข 3471 ตอนบางบุตรชุมแสง บริเวณ กม. 18 กม. 22 และ กม. 27 ครับ เกิดเหตุน้ำท่วมผิวจราจรเนื่องจากมีฝนตกในพื้นที่ครับ โดยน้ำได้ไหลลงจากเขา จนทำให้เข้าท่วมพื้นที่ในระดับความสูงที่ 40 เซนติเมตร การจราจรรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ครับ เจ้าหน้าที่ต้องมีการขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้ทางหลวงชนบท กม. 22 ออก กม. 28 แทน ขณะเดียวกันจากข่าวน้ำท่วมระยองดังกล่าว ทำให้เกิดกระแสบนโลกออนไลน์ให้ข้อมูลเผยกันว่า มีเขื่อน ฝาย หรือพนังกั้นน้ำเกิดแตกในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วครับ พบว่าเป็นเหตุรางระบายน้ำของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ ถูกน้ำกัดเซาะคันดินจนทำให้เกิดน้ำรั่ว ไม่ได้เกิดจากการแตก ถล่มหรือพังทลายแต่อย่างใด ซึ่งทต.มาบข่าพัฒนา ได้ประสานบริษัทดำเนินการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง ได้ประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดระยองให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสถานการณ์ภัย และปริมาณน้ำในพื้นที่จากแหล่งข้อมูลทางการของหน่วยงานราชการ เพื่อป้องกันการสื่อสารข้อมูลที่อาจสร้างความเข้าใจผิด รวมถึงจะได้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ